ช่อง PPAINT FORD นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมจะแนะนำเลยสำหรับตัว SUV 7 ที่นั่งนะครับ เป็นตัว 4x4 กับ Everest Titanium Plus 4x4 เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด e-shifter ไฟฟ้า ตัวนี้จับคู่มากับเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,917,000 บาท สีพิเศษขาวมุกแบบนี้เพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับ สีให้เลือกก็สีดำ สีเทา สีขาวมุก สีบรอนซ์เงินหลักๆก็ประมาณ 4 สีนี้เลยนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วก็ไลน์แอดด้านขวาล่างนี้เลย ตัวนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษเลย ส่วนลด 100,000 บาทนะครับ หรือดอกเบี้ย 0.99% 48 งวด หรือฟรีชุดแต่งไปเลย รอบคันนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจอย่าพลาดนะครับสำหรับตัว 4x4 อันนี้อยากจะแนะนำเลย ก็เดี๋ยวผมพาดูนะครับ รถเดิมมีอะไรบ้างตัวนี้จะเป็นรถปี 2025 ใหม่ล่าสุดนี้เลยนะครับเพิ่งมาลงด้วยรถปี 25 นะครับ ตัวนี้ด้านหน้าเลยไทเทเนียมพัส 4x4 นะครับกระจังหน้าเนี่ยเขาจะไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยสำหรับตัวไทเทเนียมจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยโลโก้ฟอร์ดสีน้ำเงินแล้วก็กล้องหน้ารถกล้องรอบคันมีให้เรียบร้อยเป็นรวงผึ้งแบบนี้นะครับตัวกระจังหน้า มากับไฟหน้า Matrix LED ตัวนี้ปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ ป้องกันไฟแยงตา แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติด้วย เป็นรูปแบบเอกลักษณ์ C-Clamp ของ NextGenRanger เป็น Daylight วิ่งกลางวันนะครับ ไฟตัว C-Clamp มาพร้อมไฟตัดหมอกหน้า LED ขอบด้านข้างแบบนี้เราจะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ด้านนี้เลยด้านหน้านิดนึง ด้านล่างป้ายทะเบียนนะครับ ในส่วนของเรดาร์เนี่ย พวก Adaptive Cruise Control เนี่ยก็จะจับจากเรดาร์ตัวนี้เลย ห่วงลากจูงมีให้ 2 ฝั่งนะครับ ซ้ายขวาแบบนี้เลย แล้วก็ลิ้นด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะมี 4 จุดนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า หน้า 4 หลัง 4 แล้วก็ให้ดูด้านข้างนิดนึงล้อ Everest Titanium เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเฉพาะตัวไทเทเนียมนะครับ จะได้เป็นล้ออัลลอยเดิมจากโรงงานขนาด 20 นิ้ว ตัวนี้ 255/55 ขอบ 20 ล้อเดิมหรือว่าจะเปลี่ยนแม็กก็ได้นะครับ เดี๋ยวจัดให้เลยเปลี่ยนแม็กเป็นยางเปลี่ยนฟรีนะครับ เลือกได้เลย แล้วก็ครีบระบายความร้อนไม่มีคำว่า Bi-Turbo แล้วตัวนี้เป็นตัวใหม่ แล้วก็กระจกหูข้างเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยว LED แล้วก็นี่เลยกล้องมองรอบคันมีให้เรียบร้อยนะครับ ตัวหนังสือไทเทเนียมด้านข้างมีเหมือนกันยังไม่ได้ตัดออกนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็นี่เลยด้านข้างนะครับ บันไดข้างก็นี่เลย มาจากโรงงานกันลื่นนะ แล้วก็ตามพวกที่จับประตูนะครับ จะเป็นสีโครเมียมหมดเลยกุญแจ smart keyless แล้วก็ขอบหน้าต่างเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มืดนิดนึงผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่าแสงเนี่ยมันกระทบกับกล้องผมไม่แน่ใจว่ากล้องผมเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปตรวจเช็คอีกทีหนึ่งแล้วก็นี่เลยราวหลังคาแล้วก็หลังคาด้านบนเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับ หลังคาสีบรอนซ์เงินทั้งสองฝั่งเลย จะ wrap ก็ได้นะ wrap ได้เหมือนกันจะทำหมียักษ์ก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังสปอยเลอร์ด้านหลังมาจากโรงงานนะครับสปอยเลอร์เดิม ไฟเลี้ยวดวงที่3ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้เรียบร้อยไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นแบบ Full LED แบบนี้เลยตัวหนังสือคำว่าไทเทเนียมมีให้เรียบร้อยนะครับ บอกรุ่น กันชนด้านหลังเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านหลังนะครับ ไฟตัดหมอกหลังมีให้เรียบร้อย ใช้งานให้ถูกวิธีนะครับคุณลูกค้าไฟตัดหมอกหลัง ผมแนะนำนะครับเห็นในกลุ่มนะครับ ไฟตัดหมอกหลังให้ใช้ตอนฝนตกหรือว่าหมอกหนาจัดๆนะครับ ให้แนะนำให้ใช้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดปกติเนี่ยผมว่ารบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับ แล้วก็กล้องมองด้านหลังนี้ด้วยนะครับ กล้องรอบคันให้เรียบร้อย แล้วก็โลโก้ Ford นี่เลยโลโก้ Ford ด้านหลังนะครับ เป็นประตูไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ประตูพับเปิดปิดแบบไฟฟ้า เวลาเปิดเนี่ยมีไฟให้ด้วย แล้วก็แถว3นะครับ จะเป็นในส่วนของปรับไฟฟ้าแล้วรุ่นไทเทเนียมเนี่ยได้เป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ไทเทเนียมได้เป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนี่เลย ก็นั่งข้างหลังนะครับได้เลยสบายๆนะครับ ที่วางแก้วมี2ฝั่งให้เรียบร้อย แล้วก็ที่ชาร์จตรงนี้มีให้ด้วย ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเอ่ยนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ปิดก็กดจากตรงนี้เลยได้เลย ไม่มี kick sensor นะครับ ตัวนี้ไม่มี kick sensor แล้ว ตัดออกไปตั้งนานแล้วนะครับ kick sensor เดี๋ยวผมให้ดูภายในอีกทีหนึ่งภายในมีไฟ ambient light เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวไทเทเนียมมีให้เรียบร้อย ลูกค้าสามารถตั้งค่าจากตัวหน้าจอได้เลย เดี๋ยวผมสอนให้ด้วยนะครับ นี่เลยหน้าจอ Sync 4A รองรับ Apple CarPlay Android Auto เปิด GPS นะ เปิด YouTube ฟังเพลงได้ปกติเลย หัวเกียร์เป็นไฟฟ้า e Speed 10 Speed e-shifter นะครับแท่นชาร์จไร้สายมีให้เรียบร้อยแล้วนี่เลยผมโฟกัสให้ดูโอเค แล้วก็นี่เลยแอร์แยกอิสระซ้ายขวาแท่นชาร์จน่าจะเห็นอยู่นะครับ ไฟ ambient light ส่องอยู่ด้วย เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ปรับได้หมดเลยนี่เลย นี่นะครับ two high four high four low แล้วก็โหมด off road มีให้ auto start stop traction control parking เนี่ยตัว P ตัวเนี้ยจะเป็นในส่วนของปิดเซ็นเซอร์นะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า8ทิศทางเบาะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลย แล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับ สบายๆอำนวยความสะดวกให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ก็มีซันรูฟให้ด้วยนะครับมีเลยซันรูฟอยู่ด้านบนนี้เลยนะครับ ลูกค้าก็กดได้เลยซันรูฟเปิดได้นะครับ เปิดปิดได้เลย มีตะแกรงกันพวกเศษด้วยนะครับ เวลาเปิดซันรูฟก็ด้านหลังก็นี่เลย เดี๋ยวให้ดูนิดนึงโฟกัสด้านตรงนี้นะครับแอร์ด้านหลังเนี่ยเปิดจากตรงนี้แล้วก็แอร์จะออกข้างบนนะครับสำหรับเอเวอเรสต์เนี่ยแอร์จะอยู่ด้านบนทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหลังก็มีแอร์ให้ด้วยนะครับ ไม่ร้อนเบาะนะครับพับ 90 องศาได้เลย พับง่ายๆ เรียบๆได้เลย พับนอนได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวดูพวงมาลัยนิดนึง พวงมาลัยแล้วก็หน้าจอหน้าปัดเนี่ย หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอล Full LED แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนชอบเนี่ยแนะนำตัวไทเทเนียมเลยนะครับ ฟูๆแบบนี้เลย แล้วก็โหมดการขับขี่มีอะไรบ้าง Adaptive Cruise Control นะครับ Stop and Go Lane Keeping รักษาความเร็ว รักษาระยะห่าง มีให้เรียบร้อย ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ ระบบช่วยเหลือหลังการชนมีหมดเลย แล้วก็ด้านขวามือนี้นะครับ จะเป็น setting เกี่ยวกับหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอล Full LED แบบนี้เลยนะครับ นี่ไฟตัดหมอกอย่างที่บอกนี่หน้าหลังเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ฝาเปิดประตูท้ายก็เปิดได้จากตรงนี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Everest Titanium 4x4 นี่เลย เป็นรถ7ที่นั่งตัวท็อปนะครับ อันนี้ก็ท็อปกว่านี้อีกจะเป็น Everest Wildtrak นะครับ ก็นี่เลยแนะนำคันนี้อีกคันหนึ่งก็สวยงามมากๆนะครับสำหรับ Everest ตัวนี้ พี่ๆคนไหนสนใจนะครับ รถ7ที่นั่งครอบครัวกำลังมองหาอยู่แนะนำตัวนี้เลย ราคาอยู่ที่ 1,917,000 บาทนะครับ ราคาใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นรถปี 2024 เอ้ย รถปี 2025 นะครับ ไม่ใช่ 24 นะครับ ขออภัยนิดนึง จะได้เป็นรถใหม่ warranty 5 ปี 150,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ส่วนลดพิเศษ 100,000 บาทนะครับ หรือดอกเบี้ย 0.99%พร้อมฟรีชุดแต่งรอบคันไปเลย หรือจะเป็นดอกเบี้ย 0%ก็มีนะครับ 48 งวดลูกค้าทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วก็ไลน์แอดด้านขวาล่างนี้เลย โทรเข้ามาติดต่อซื้อขายกันได้เลยนะครับ ก่อนไปรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอบหน้าผมจะรีวิวรุ่นไหนรบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ